สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอที่ผ่านมาผมได้บอกคุณแล้วว่าการทำเอ่อ integer literal เนี่ย เราจะทำสามารถปริ้นได้ สาม อย่างก็คือว่าเลขฐาน แปด เลขฐาน สิบ แล้วก็เลขฐาน สิบหก ใช่ไหมย้ำกันอีกทีเลขฐาน แปด ก็ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ ใช่ไหม cout แบบนี้นะครับอืม cout แล้วก็เป็น ศูนย์ และในตัวที่ สอง ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด คุณจะเป็นอะไรก็ได้ระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด แบบนี้นะครับเอาละครับ ผมอยากสมมติเอ่อเนี่ยเนี่ยคุณรู้ละ จากนั้น เลขฐาน สิบ ก็คือตัวเลขแรกจะอยู่ใน range ระหว่าง หนึ่งถึงเก้า แล้วก็ตัวเลขฐาน สิบหก ก็จะขึ้นต้นด้วย ศูนย์ x เล็กก็ได้ หรือว่าจะ ศูนย์ แล้วก็ x ใหญ่ก็ได้ ในที่นี้ไม่ว่าคุณจะเขียนยังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเขียนเลขฐาน สิบ ฐาน แปด หรือฐาน สิบหก แต่ว่าคุณต้องการให้เปลี่ยนไปอยู่ในเลขฐานอื่น อย่างเช่นว่าคุณอยากให้มันปริ้นออกในเลขฐาน แปด หรือว่าอยากให้มันปริ้นออกในเลขฐาน สิบหก คุณสามารถบอกอ่าบอกมันได้ว่าให้ทำยังไง อย่างสมมติว่าถ้าคุณเขียนเลขฐานฐาน สิบหก ใช่ไหมเลขฐาน สิบหก ของคุณก็คือ ศูนย์ x ใช่ไหม อย่าง เลขฐาน สิบหก อะไรที่ได้ สามสิบ อ่ะ มาลองมาลองคิดกันดู ก็คือว่า สิบหกคูณสองได้ สามสิบสอง ใช่ไหม ก็จะเป็น ก็จะเป็น สอง ศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบสองถูกไหมครับ เพราะว่าสองคูณสิบหก ได้ สามสิบสอง สอง ศูนย์ ลบ ลบออก สอง ฉะนั้นผมเอา ศูนย์ ไปลบออก สอง ผมก็ต้องยืมอันนี้ ผมก็ต้องยืม สอง เอามา มาเป็น หนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมไปเอา <laughs> ไปเปิดเพจมา คือ resource ไม่พอครับ อันนี้ก็ต้องรอมีคนมา อ่า มีคนมา support ในเว็บไซต์เยอะๆนะครับ เพื่อจะได้มีทุนในการซื้ออุปกรณ์ปากกาอะไรก็ว่ากันไปเอาละครับล้อเล่น อันนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะเอา ยี่สิบ มาลบ สอง ในเลขฐาน สิบหก นะครับ อันนี้เราไม่ใช่เลขฐาน สิบครับ แต่อันนี้เราเป็นเลขฐาน สิบหก ในที่นี้สองคูณศูนย์ได้อ่าสองคูณสิบหก ยกกำลัง หนึ่ง ก็คือสองคูณสิบหก ก็ได้ สามสิบสองใช่ไหมสามสิบสองลบสอง เราจะต้องการให้ได้ สามสิบ ฉะนั้นผมยืม สอง เข้ามา หนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมก็จะลบนี้ หนึ่ง ผมยืมมา หนึ่ง ผมไม่ได้ยืมมา สิบ ใช่ไหม ผมยืมมาเป็น สิบหก ถูกไหมครับ เพราะมันเป็นเลขฐาน สิบหก ไงเอาผมผมยืมมาเป็น สิบหก สิบหกลบสอง ก็เหลือ สิบสี่ ถูกหรือเปล่า ก็เหลือ สิบสี่ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ฉะนั้นไอ้หนึ่งของเราก็คือ หนึ่ง สิบสี่ ของเราก็คือ A B C D D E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  หรือเปล่า E ถูกละถูกละถูกละ อันนี้จะเป็น E นะครับ ก็คือ สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ หนึ่ง E ฉะนั้น หนึ่ง E ของเราก็จะต้องเป็นเลข สามสิบ นะครับ ผมจะปิดตรงนี้ไปก่อน อ่า ผมก็จะเป็น หนึ่ง E แบบนี้นะครับ ผมก็จะลองรันดู ถ้ามันเป็นเลข สามสิบ เราก็จะทำวิดีโอนี้ต่อ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เลข สามสิบ เราจะหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ เพราะว่าผมไม่มีศักยภาพมากพอที่จะทำวิดีโอได้แล้ว ลองมาดูก่อน อ่า มันเป็นเลข สามสิบ จริงด้วย ฉะนั้น ผมสามารถทำวิดีโอได้ต่อ เพราะว่าตอนนี้หัวสมองกำลังใช้งานได้อยู่เอานะครับ ในที่นี้เลข สามสิบ คุณจะเห็นว่าเราทำเป็นเลข hexadecimal ใช่ไหมเลขฐาน สิบหก แต่ว่ามันก็ปริ้นในเลขฐาน สิบ ให้เรา ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันปริ้นออกในเลขฐาน สิบหก เนี่ย คุณก็จะต้องบอกว่าให้ print hex แบบนี้นะครับ อ่าแบบ hex แล้วผมก็จะรัน ฉะนั้น i ศูนย์ x หนึ่ง e เนี่ยมันก็จะปริ้นออก ศูนย์ x หนึ่ง e แน่นอนเอานะ ผมจะลองรันดูนะครับ กดปุ๊บ หน้าเห็นป่ะมันมันก็จะขึ้นมันจะขึ้นออก หนึ่ง e ให้เราว่าเป็น สาม สามสิบ สามสิบอ่ะนะครับ ถ้าสมมุติว่า ผมจะปริ้น ผมจะปริ้นสามสิบ นี่นะครับ ผม ผม end line มันซะ แล้วผมก็จะปริ้น hex เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเลขหารสิบใช่ไหมครับสามสิบของเราเป็นเลขหารสิบแล้วแล้วมันจะปริ้นใน base base สิบหกอันนี้ อันนี้ถึงเราจะเขียนเป็นเลขหารสิบหกก็ตามเลขหารสิบก็ตามหรือว่าเลขหารอะไรก็ตาม แต่เราบอกเขาว่าให้เนี่ยนะให้ปริ้นอยู่ในเลขหารสิบหกนะเขาก็จะปริ้นให้เลขหารสิบสามสิบหกให้เราเห็นไหมครับ หนึ่ง e ก็ หนึ่ง e เห็นไหมครับเพราะ หนึ่ง e ของเราเท่ากับ สามสิบ ก็คือตัวนี้อ่าแล้วตัวนี้ก็คือครับตัวนี้อ่าแบบนี้นะครับผมง่ายไหมครับ เอาละครับแล้วก็มาดูเลขหารแปดกัน ถ้าเป็นเลขหารแปดคุณก็จะต้องบอกมันให้เป็นอ่า oct oct แบบนี้นะครับไม่ใช่อันนี้ cot oct เนี่ยครับ octa octo นี่ครับ oct oct เลขหารแปดอันนี้ก็คือเลขหารสิบหกผมจะลองรันดูนะครับ คุณลองคำนวณเองนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเป็นเลขสามสิบใช่ไหมอ่ะเราเราเราผมจะยังไม่รันนะครับ เรามาลองคำนวณกันดูก่อน ถ้าสมมติว่าเป็นเลขสามสิบเดี๋ยวลบก่อน จะลบยังไงไฟล์ new อืม don't save อ่ะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสามสิบใช่ไหม ถ้าเราอยากหา i สามสิบเลขหารแปดคุณก็แปดไปหาในนี้ฮะแปด แปดสี่สามสองแปดสาม แปดสามแปดสาม แปดสามยี่สิบสี่แปดสามแปดสามยี่สิบสี่ลบนี้ก็เป็นหกใช่ไหมอันนี้เป็นหก แล้วก็เอาแปดแปดไปหารสามก็ได้ศูนย์เศษสามฉะนั้นในนี้มันก็จะเป็นสามหกใช่ไหม สามสิบหกหารสิบ ไอ้สามสิบหกหารแปด จะเท่ากับสามสิบในหารสิบอันนี้ครับสามสิบหกหารแปด สามสิบหกหารแปด ก็คือ ก็คือแบบนี้นะครับ สามสิบหก หารแปดหารแปดของเรามันก็คือศูนย์นำหน้าใช่ไหม แล้วผมก็จะปริ้น นี่ครับสามสิบหกหารแปดก็คือ สามสิบ ใช่ไหมแล้วก็สามสิบ สามสิบ หารแปด สามสิบหารสิบปริ้นหารแปดมันก็คือสามสิบหกฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะสลับกันผมว่าผมงงนะเนี่ย อ่าตรงนี้นะครับสามสิบของเราอยู่ในรูปหารหารสิบพอปริ้นไปเลขหารแปดก็คือสามสิบหก โอเคนะครับสามสิบหก แล้วก็ตรงนี้มันเป็นมันเป็นอ่าในรูปของ ฐานฐานแปด หารแปดพอมันปริ้นมันก็จะปริ้นในเลขของหารสิบฉะนั้นแปด สาม ยี่สิบสี่ อ่าแป๊บนึง เออเราเราถูกต้องแล้วเหรอครับ ผมจะลองรันดูอีกที ไอ้สามสามสิบหก สามสิบหกสามสิบ อยู่ในรูปหารแปดก็เป็นสามสิบหก สามสิบหก อยู่ในรูปหารแปดก็คือสามสิบหกเหมือนกัน แต่ว่าในนี้มันจะไม่ปริ้นหารสิบให้เรานะครับ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ oct เนี่ย oct อ่ะมันจะเอฟเฟกตลอดทั้งโปรแกรมเลยจนกว่าเราจะเปลี่ยน คุณคุณเข้าใจนะครับ เอาละผมผมจะลองดูอีกทีนึง นี่นะครับ สมมติว่าผมผมปริ้นตรงนี้เป็น สามสิบ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นบรรทัดอ่าบรรทัดแรกกับบรรทัดสุดท้าย endl บรรทัดแรกกับบรรทัดสุดท้ายมันจะต้องเท่ากันถูกหรือเปล่า เพราะว่า ตรงนี้ สามสิบ อยู่ในรูปหาร แปด ตรงนี้ สามสิบ ก็เหมือนกันแต่อยู่ในรูปหาร แปด เหมือนกัน อันนี้ก็ สามสิบหก อยู่ในรูปหาร แปด ผมจะลองผมจะลองรันนะครับ ผมจะปิดตรงนี้ก่อนผมก็จะกดรันอีกทีนึง ฉะนั้นมันจะต้องเท่ากันทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ สามหก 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 เพราะว่าตรงนี้มันจะเอฟเฟกตลอด ถ้าคุณอยากเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปหาร สิบ ต่อจากนี้ คุณจะต้องใส่ dec เข้าไปนำหน้า มันก็จะเป็น หาร สิบ เข้าใจนะครับ อย่างตรงนี้ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นรูปหาร สิบ dec แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ ก็ dec แบบนี้ ฉะนั้นอันนี้มันก็จะปริ้นสามสิบหก อยู่ในรูปหาร แปด ตรงนี้มันก็จะคือ สามสิบ ตรงนี้ก็จะคือ สาม สามสิบ ตรงนี้ครับ ผมจะลองรันดูอีกที อันนี้อันอันเก่าปิด ผมจะลองรัน เห็นไหมครับ สามสิบหก อันนี้เรารู้แล้วว่าบรรทัดแรกคืออะไร ส่วนอันนี้ ก็คือ เอ๊ะ อะไรงงๆ อันนี้ ศูนย์ สาม หก อันนี้ สาม ศูนย์ แต่ว่ามันปริ้นสามสิบ เหมือนกัน นี่ครับ อย่างที่รู้ว่า ศูนย์นำหน้า แล้วก็ตัวเลขอันข้างหลังนี้เริ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ก็คือเลขหาร แปด พอ สามสิบหก ศูนย์ สาม หก หาร แปด พอปริ้นเป็นเลขหาร สิบ มันก็คือ สามสิบ ตัวตรงนี้เป็น สามสิบ ปริ้นเป็นเลขหาร สิบ ก็คือ สามสิบ เหมือนกันไม่มีอะไร เห็นไหมครับ สาม สามสิบหก หาร แปด สามสิบหก สามสิบหก หาร แปด ก็เท่ากับ สามสิบ นะตัวหนังสือผมลายมือผมสวยมาก นี่นะครับสำหรับในวันนี้ก็แค่นี้นะครับอ๋อยังอีกนิดนึง เรายังไม่ได้บอกไอ้ฐาน สิบหก เลยฐาน สิบหก hex แบบนี้นะครับ x สามสิบหก hex สามสิบหก สามสิบ อยู่ในรูปหาร สิบหก มันจะเป็นอะไรแบบนี้ครับ เราก็จะมาลองคิดดูเลย ไฟล์ new ก็คือ สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง ก็เป็น สิบหก กับอีก สิบสี่ ใช่ไหมก็ผมจะคิดในใจนะครับ ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง กับ สิบสี่ ก็จะเป็นอ่า โอเวท สิบสี่ สิบสี่ สิบหก สิบเอ็ด สอง สาม สี่ A B C D E ก็จะเป็น หนึ่ง E ถูกไหม หนึ่ง E หนึ่ง E เอ๊ะ รู้สึกว่าคุ้นๆ รู้สึกว่าคิดมาแล้ว หนึ่ง E ใช่ไหม สาม สามสิบ ก็จะเป็น หนึ่ง E แล้วผมจะลองรันดู กด กด รัน รันสิครับ อ่า หนึ่ง E จริงๆด้วย นี่นะครับ ก็ในวิดีโอที่ผ่านมากับวิดีโอนี้มันจะเป็นฝาแฝดกันนะครับ ก็ลองดูว่ามันสัมพันธ์กันยังไงสำหรับในวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ